รีวิว Topshop ก่อนจะปิดตัวลงไปที่ประเทศไทยค่ะ นะคะมาในผ้าที่มีความมาลังมาเรืองมาเรืองมาลองมารงมาลังมาลองแกงประทับใจหนึ่งร้อยบาทแม่ เฮ้สไป สไปบ้างหรือเปล่าเฮ้สไปสไปบ้าง เฮ้สไปสไปบ้างหรือเปล่าเฮ้สไปสไปบ้าง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็คือช่องของรายการสาหประเทศและฮะและฮะแบบจอแบบนะซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่กับรายการแต่งองค์ห้ารายการทรงเครื่องนะคะวันนี้ว่าจะมารีวิวนะคะเสื้อผ้าแบรนด์แฟชั่นแบรนด์ street ชื่อดังนะคะอย่าง Topshop นะคะซึ่งถ้าพูดถึงแบรนด์แฟชั่นแบรนด์ street ที่เป็นแบรนด์เมืองนอกเราก็จะนึกถึง Topshop นะคะเป็นอันดับต้นๆเนาะก็เป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะคะกับการที่ทาง ซี เอ็ม จี นะคะ Central Marketing Group เนี่ยเขาก็ ไม่ได้นำเข้ามาแล้วนะคะแต่ว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาก็ยังนำเข้ามาอยู่ไม่ว่าจะเป็น Flip Flop หรือว่าอะไรอื่นๆต่างๆนานานะคะแต่ว่า Topshop นะคะสิ่งที่เราก็เคยชินนะคะเวลาเราแบบว่าตอนนั้นเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะแล้วก็มากรุงเทพใหม่ๆเวลาได้ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะแบบว่าโอ้ยไป enjoy ซื้อหรือไม่ได้ซื้อก็ตามนะคะรอเขาเซลล์แล้วก็โอ้ happy ช็อปกว้างใหญ่ซึ่งเวลาที่เขาจะประกาศปิดตัวลงเนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นเนื่องด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นเรื่องของโควิดด้วยหรือเปล่านะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่ามันไม่ใช่แค่แบรนด์ที่ ถูกนำเข้ามานี้นะคะแต่ว่าแบรนด์พี่น้องประชาชนคนไทยอีกมากมายนะคะที่ต้องปิดตัวลงอย่างของไปเองเนี่ย ร้านเช่าชุดราตรีเนี่ยก็โอ้โหไม่มีการจัดงานเกิดขึ้นก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเหมือนกันนะคะก็ ต้องพยุงก็บางคนบางร้านที่เขา พยุงกันไม่ไหว นะคะก็ต้องปิดตัวกันไปเยอะแยะมากมายหลายแบรนด์นะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะอ่ะแล้วเมื่อเวลาที่ Topshop นะคะของประเทศไทยเนี่ยเขาได้มีการประกาศปิดตัวลงแน่นอนว่าเขาต้องมีการเซลล์ค่ะซึ่งเป็นการเซลล์โละครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปิดร้านนะคะซึ่งไปเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาช้าพอสมควรคือของสวยๆเดรสสวยๆเนี่ยขายออกไปหมดแล้วนะคะก็คือเก็บไม่ทันนะคะคือเขาบอกว่าให้ add เข้าไปใน ไลน์ ทีนี้เนี่ยเราก็เลย add เข้าไปใน ไลน์ แอด Topshop แล้วเราก็รอวันเวลาที่เขาบอกว่าเขาจะแจ้งส่วนลดแล้วก็แจ้งรายละเอียดสินค้าอีกทีหนึ่งปรากฏว่าพอถึงวันแล้วเราก็ไม่เห็นเขาแจ้งเราก็เลยไม่ได้ทักไปจนมันเลยจากวันแรกนะคะที่เขาเซลล์อะไปประมาณสามวันแล้วก็เอ๊ะยังไงก็เลยลองทักไปหาเขาบอกว่าอ๋อเหลือแค่นี้แล้วก็ส่งมาเป็น list ซึ่งเหลือน้อยมากเวอร์นะคะแสดงว่าเราช้าไปคือเราอ่ะก็ไม่รู้ว่าเออจะต้องทักไปนึกว่าเขาจะแบบเออ official มาเป็นแบบทุกคนรู้พอพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเอาเราต้องทักไปถามเขาเองว่ายังยังเหลืออยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาถึงจะส่ง list ของสินค้าที่มันยังเหลืออยู่มาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เออช้าไปเดรสงามๆอะไรอย่างงามๆก็คือรองทงรองเท้าเครื่องประดับกระเป๋าเสื้อผ้าก็คือ บาตานก็คือเหลืออยู่น้อยเดียวนะคะซึ่งเราก็ได้มานะคะเหลือน้อยเดียวเราก็เอานะคะเพราะว่าที่เหลืออยู่น้อยเดียวนั้นเนี่ยเขาลดราคานะคะเหลือเพียงชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และ Topshop ปกติที่เราทราบกันก็จะราคาก็จะเป็นเป็นแบรนด์ street ที่ราคาจะอยู่ในอยู่ใน rate ราคาที่ค่อนข้างอาจจะสูงนิดนึงเนาะในในสำหรับเรานะนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox แกะกล่องแล้วก็มาลองใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าไซส์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีตามไซส์เราไซส์ที่เขาเหลือเนี่ยก็เป็นไซส์แบบ S ไซส์แบบ ไซส์หกไซส์แปดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ไซส์เราทุกตัวเนาะแต่ว่าเราก็เอามาก่อนคอนเซ็ปต์คือเอามาก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันดูว่าเนื้อผ้าเอ่ยวัสดุคุณภาพแล้วใส่ได้ไหมอย่างไรกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้กับการรีวิว Topshop ก่อนจะปิดตัวลงไปที่ประเทศไทยค่ะ อ่ะอันนี้เขาก็แพ็คมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะเป็นกล่องที่แบบ ซี เอ็ม จี อย่างนี้เลย ตึงตึงเติงตึงตึงเติงตึงตึงเติงอุ้ยเขามีให้อันนี้มาด้วยเป็นถุงผ้า โอ้ยเป็นแบบ farewell goodbye farewell นะคะ Topshop และ Topman เนาะเมื่อก่อนนี่คือแบบอุ้ยจะซื้อของขวัญซื้อเสื้อผ้าให้ผู้ชายต้องไปรอ Topman sale อะไรอย่างเงี้ยเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะก็ ไม่ได้เยอะมากเพราะว่า ไม่ทันอันนี้เป็น legging นะคะเป็นออกแบบสีแบบซีดๆหน่อย นะคะซึ่งราคาเนี่ยเขาเขียนติดไว้ตรงนี้ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะไซส์ L อืม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแต่เราซื้อได้มาในราคาเพียงหนึ่งร้อยบาทซึ่งอันนี้ก็ได้จะใส่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็น legging ยืดๆนะคะเป็นสีแบบประมาณนี้ อืมใส่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือใส่เป็นแฟชั่นก็ยังได้เลยใส่กับเสื้อสีขาว oversize อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อ่ามาดูที่ตัวต่อไปกันดีกว่านะคะอันนี้เนี่ยน่าจะใส่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นแอดมินเขาบอกว่าไซส์มันจะเล็กนะคะอันนี้เป็นกระโปรงหนังอย่างนี้ค่ะจึงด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 ึงค่อนข้างสั้นพอสมควรแล้วก็เขียนราคาติดไว้ว่าหนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ไซส์เขาบอกว่าไซส์ สิบสอง นะคะ สี black ซึ่งก็ไม่รู้จะเป็นไงแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยถือคติว่าเอาสะโพกให้ได้ก่อน ส่วนเอวอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ด้านหลังเป็นซิปแบบนี้คุณภาพเขาดีแน่นอน การันตีได้แล้วก็หนังนิ่ม หนังสวยเนาะ อันนี้เนี่ยเราสามารถ match กับถุงน่องลายเก๋ๆได้เลยเนาะ match ได้หลายรูปแบบนะคะ สวยแล้วก็คุณภาพหนังเหนิงไม่ต้องพูดถึงคือดีงาม ไม่มีซับในแต่อย่างใดนะคะ ต่อมาเป็นน้องเดรสนะคะ เป็นเดรสที่แบบมีสีเขียวเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นไซส์ S นะคะ ตัวนี้มีโบ มีกระดงกระดุมนะคะให้นะคะ ไซส์เล็กเลย สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นเดรสแบบนี้นะ เราไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหม แต่ว่ามันก็หลวมๆเนาะ มันทรง loose นะคะ เป็นลายแบบนี้นะคะ เป็นเขียวนีออนเนาะ เป็นเขียวแบบสดสดสดใสอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณภาพก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว Topshop นะคะ การันตีได้ มาที่ตัวต่อไปนะคะ เป็นน้องกระโปรงนะคะ สีสันคือ โอ้โห เปรี้ยวสุดอะไรสุดนะคะ มาในผ้าที่มีความมาลังมาเรืองมาเรืองมารองมารองมาลังมารองแกงแบบนี้เลยนะคะ มีกระดุมตรงข้างๆสวยนะคะ อันนี้มาในไซส์สิบนะคะ แล้วก็มีกระดุมแถมให้ อันนี้เนี่ยราคาเต็มคือ สองพันสามร้อยห้าสิบ แต่เขาตอนเซลล์เนี่ยเขาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่เราได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งแน่นอนก็คือคอนเซปต์เดิมนะคะ เอาสะโพกไว้ก่อน สวยเลยตัวนี้เนี่ยเรา match กับเสื้อสีดำนะคะ ไปออกงานได้เลย แล้วก็เนื้อผ้าก็จะมีอย่างเงี้ย เป็นเนื้อผ้าที่สวย นี่ซิปก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะอยากจะบอกว่าพอเอามาใส่แล้วมันเห็นนะคะ การที่แบบด้วยความที่ผ้ามันเป็นแบบผ้าชนิดแบบนี้เนาะ มันเลยจะมีความเป็นแบบมันจะรันๆ มันจะมีร่องรอยของการแบบถูกการขีดข่วนนะคะ มันเป็นธรรมชาติของเนื้อผ้าแบบนี้เลยเนาะ ที่มันจะเกิดอาการแบบนี้ได้ง่ายนะคะ เห็นไหมคะ ก็ส่วนตัวเราโอเคนะ มันแบบสีมันดูดูสดดี เราไม่เคยมีสีแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะ มาในแล็กกิ้งนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบหนังนะคะ เป็นลายแบบนี่ เป็นหนังหนัง เป็นออกแนวแบบแอปทำเป็นเหมือน exotic skin นะคะ เป็นแล็กกิ้งขายาวแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยก็เราก็สามารถที่จะใส่ได้อยู่แล้ว อันนี้ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไร เพราะว่าเอวเป็นยางยืดนะคะ แล้วก็ราคาเต็ม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ยู เค สิบ นะคะ ก็จะมีป้ายเป้ยอะไร Topshop ต่างๆ ตรงนี้เนาะ นี่เลย ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ match กับ เสื้อยืด match กับโอ้ยอะไรได้หลายลุคนะคะ ตรงนี้ สวย ลายเลย ต่อไปมาอีกถุงหนึ่งถุงใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเดรสหนังนะคะ แบบนี้ นะคะ ราคาเนี่ย สามพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ราคาเต็ม แต่ว่าเขาเขียนป้ายตรงนี้ว่า สามร้อยสามสิบห้า บาท อันนี้น่าจะเป็นการเซลล์ครั้งสุดท้าย แต่ว่าเราได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ เป็นหนังนิ่มๆนะคะ ตรงหนังตรงตรงปลายแขนก็จะมีความแบบ เป็นเป็นจ้ำๆตรงแขนนะคะ น่ารักมาก คอเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเขามาเป็นไซส์น่าจะเล็กนะคะ ยู เค สิบ ไซส์ ยู เค สิบ ซึ่งไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่าก็ต้องไปลอง อาจจะใส่ได้แต่น่าจะแน่นพอสมควร แต่หนังมันนิ่มอ่ะ มันดูใส่ใส่สบายมาก แล้วใส่กับรองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ย มันจะน่ารักมาก ประทับใจหนึ่งร้อยบาทแม่ นะคะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะ น่าจะเป็นดีไซน์เดียวกันนะคะ เป็นเดรสหนังเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนสีดำนะคะ มาในราคาเดียวกันนะคะ ที่ไปซื้อมา ก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ เออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก่อนที่จะปิด แต่ก็เซลล์แบบโละไปอีกรอบหนึ่งก่อนครั้งสุดท้ายที่จะปิดจริงๆ แล้วก็คือ หนึ่งร้อย บาท ตัวละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ตัวนี้ก็เป็นแบบสีสวยนะคะ เป็นสีออกแบบสีออกแดง แดงน้ำตาล เนาะ อันนี้ก็คือไซส์แปด เล็กเข้าไปอีกนะคะ อ่ะ มาที่เดรสตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ อันนี้เหมือนใส่แบบสบายๆนะคะ เป็นเดรสแบบนี้เนาะ ใส่แบบอยู่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยไปทะเล โอ้สีในกล้องคือสดเวอร์ แต่จริงๆมันไม่ได้สดขนาดนั้นนะ มันก็ออกแบบสีส้มแสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ อันนี้ได้มาไซส์สิบสองนะคะ อันนี้ได้เป็นไซส์ไซส์ที่ไปใส่ได้ปกตินะคะ ไซส์ L นะคะ จากราคา หนึ่งสี่ห้าศูนย์ นะคะ แล้วเขาก็ติดป้ายเซลล์ล่าสุดก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนะ แล้วก็เหลือ หนึ่งร้อย นะคะ happy เวอร์ แล้วก็เป็นตัวจ้ำๆตรงอก ค่ะ และด้านตรงชายกระโปรงก็เป็นแบบแบบนี้ น่ารัก อันนี้ก็ match ได้ อันนี้ทั่วไปอยู่แล้วเนาะ ใส่สบายๆได้นะคะ มาที่หน้า อันนี้น่าจะตัวสุดท้ายแล้วอะค่ะ ได้มาแค่นี้เอง อุ๊ย อันนี้คือแบบมีความแบบอะไรนะ มาเรื่องมารอง rockstar rocker เวอร์แม่ ตาช อู้ อะไรเอ่ย มีความเป็นแบบ crocodile แต่ดูแบบดูดูเก๋ดูร็อกนะ ใส่กับรองเท้าบูทหนังงงเงาสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะ มีกระเป๋าด้านหลัง จริงๆอ่ะ Topshop กางเกงสวย กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยทรงสวย เนี่ยค่ะ กระเป๋าด้านหลังอย่างนี้นะ แล้วตรงนี้ก็มีป้ายตรงนี้ Topshop นะคะ ข้างหน้าก็มีกระเป๋า ตรงนี้ตรงนี้เนาะ สวยงามนะคะอ่ะอันนี้ไซส์ L นะคะ สิบ ยู เค สิบหก ค่อนข้างใหญ่แล้วนะแต่ว่าชอบ ดูการแสดงดี นี่ผ้าหนังเวิร์ดเลิศนี่ก็เป็นถุงที่เขาใส่มาก็ได้มาทั้งหมดเก้าชิ้นก่อนที่เขาจะแบบ ปิดหมดไปนะคะแล้วก็มีหน้านี้น่าจะเป็นแถมมาให้นะคะเป็นหน้ากากอนามัยที่เขาเขียนติดไว้เป็นราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทแต่นี้ได้แถมมาฟรีเนาะ ก็น่ารักน่าชังก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้ ก็ใจหายนะคะแต่ก็รู้สึกอ่ะโอเคถึงความคุ้มค่านะคะกับการที่ได้มาแล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งคือเสียดายที่ฉันน่าจะทักไปหาแอดมินเร็วกว่านี้ตั้งแต่วันแรกที่เขาเซลล์เราจะได้อะไรน่าจะได้อะไรมาเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะใครที่ทันตั้งแต่วันแรกเม้นมาบอกกันหน่อยนะคะหรือว่าใครต้องอยากจะปล่อยชิ้นไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเปิดตลาด market เลยนะคะใครที่แบบมีประสบการณ์ในการแบบช้อปปิ้งครั้งสุดท้ายของช็อปของ Topshop นี้อย่างไรก็มาแชร์กันได้เลยสำหรับอยากจะบอกว่าอันที่ชอบที่สุดนะแม่คิดว่าจะไหนถุงผ้าได้ไหม ไม่ได้ ที่ชอบที่สุดแล้วคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยคุ้มค่าคุ้มรากับนี่นะนี่ว่าเดรส คุ้มค่าเพราะด้วยความที่เป็นหนังด้วยแล้ววัสดุดีตัดเย็บดี อันเนี้ยนะก็อันนี้น่าจะเป็นเป็น my favorite ของ Goodbye Farewell Topshop นี้นะคะสำหรับใครที่มีความประทับใจอะไรกับ Topshop นะคะรีวิวกันมาได้นะคะเป็นการแบบว่าพูดถึงแบรนด์นี้เนาะแบบว่าก่อนแบบ เป็นการ farewell เขาที่ปิดตัวลงไปในประเทศไทยแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์นะคะที่รีวิวเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาได้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ช่องของ สไปรท์ ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่มันฮาเฮอร์บี้แล้วก็ enjoy แฟชั่นกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปรีวิว Shein นะคะที่ไปซื้อมาเสื้อผ้าเครื่องประดับรองเท้าอย่างเยอะแยะมากมายอย่างชุดในวันนี้เนี่ยนะคะก็เสื้อกระโปรง ต่างหูนะคะก็มาจาก Shein นะคะก็ฝากไปดูคลิป Shein ด้วยนะคะส่วนวันนี้ค่ะลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าจะมากับการรีวิวอะไรกันอีกนะคะคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊าย